สภาพโคม หลังจากที่เราลงน้ำยาเสร็จนะครับ อย่าไปโดนมันนะ เมื่อกี้ผมพลาดไปโดนมาทีแล้วผมต้องขัดใหม่นับหนึ่งใหม่เลยนะ คือต้องมาขัดหยาบขัดอะไรใหม่นะครับ ทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่งให้น้ำยาเขาเซ็ตตัวนะครับ แล้ว ส่งงานลูกค้าได้ นะ ถ้าจำได้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปโคมจากตอนแรกให้ดูนะ จากสภาพนั้นนะครับ เป็นสภาพนี้นะ สวัสดีครับ ช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเลสศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Honda CR-V คันนี้เป็น Gen 4 นะครับ จะมาทำการขัดโคมไฟหน้านะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสภาพโคมก่อนนะ ตอนนี้มันหนักมาก โดนฉีดน้ำยาฉีดสเปรย์ฉีดอะไรมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการฟื้นฟูสภาพนะครับ ให้โคมเขากลับมาใสเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะใสได้ประมาณขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องขัดก่อน ขัดแล้วก็ผม ไม่ได้ใช้ไอกาพ่นแล้ว เดี๋ยวนี้ผมจะมีน้ำยาตัวใหม่แล้วเป็นน้ำยาขัดโคม เดี๋ยวเราดูตอนขัดนะครับว่าขัด ประมาณไหน แล้วเดี๋ยวมันจะใสได้ประมาณไหนนะครับ ก่อนไปทำกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing Channel ด้วยนะครับ ทุกช่องทางนะครับ กดติดตามไว้สักวันหนึ่งคลิปผมมันจะมีประโยชน์กับคุณแน่นอนครับ เชื่อผม ใครที่กดติดตามแล้วนะครับ ฝากอย่าลืมนะครับ แชร์ไปหน่อย ถ้าคลิปผมมีประโยชน์นะครับ ฝากแชร์ไปนิดนึงนะ ให้เพื่อนๆได้รับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ มาเรามาขัดโคมไฟหน้า CR-V Gen 4 คันนี้กันครับ เดี๋ยวเราดูเวลาก่อนตอนนี้ไม่รู้กี่โมงแล้ว เดี๋ยวผมจะตั้งกล้อง time lapse ไว้ 1 ตัวนะครับ ถ่ายตอนที่ผมขัดโคมดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะ ต่อ 1 ข้างนะ ถ้ามี 2 คน 2 ข้างก็พร้อมกัน แต่ถ้ามีคนเดียวนะครับทำงานคนเดียว เดี๋ยวลองขัดดูว่ามันจะขัดใช้เวลานานขนาดไหนนะ สภาพโคม ก่อนจะขัดโคมนะครับ เราจะต้องแปะเทปกันตรงนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราขัดแล้วพลาดแล้วโดนสีรถเขานะครับ มันจะไม่คุ้มนะ ใช้กาวหนังไก่นะครับ แปะเข้าไปเยอะๆ แปะเข้าไปเต็มๆ ไม่ต้องหวง เพราะว่ากาวหนังไก่ ราคาถูกกว่าทำสีรถนะครับ พูดตรงๆเลย ประมาณนี้ ผมให้ดูก่อน เนี่ยครับเห็นไหม ติดให้รอบเลยนะ เพราะว่าเวลาเราขัดเราจะได้ไอ้นี่หน่อย เดี๋ยวตรงนี้แปะเพิ่มมานิดนึงนะครับ จะได้แบบว่าระวังได้ จะได้ระวังน้อยหน่อย อ่ะโดนตรงนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าจะให้ดีนะ แปะเพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะ ดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะเดี๋ยวเราจะขัดนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องเป็น time lapse ไว้นะ ดูว่าเวลาขัดนะ ใช้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้ผมลงเบอร์400เสร็จแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นขาวๆก่อน นะเดี๋ยวเราก็จะลงเบอร์800 1,000 1,500 2,000 2,500นะครับแล้วเราก็จะใช้เครื่องขัดนะครับอ่ะผมให้ดูก่อน อันนี้สำคัญนะครับไอ้เบอร์เนี้ยสำคัญมาก คือถ้าเบอร์เนี้ยลงไม่ดีนะมันก็จะไม่ดีไปหมดเลยแล้วเราต้องมาแก้ใหม่หมดเลยนะตอนนี้ก็จะเป็นรอยอยู่เห็นป่ะเป็นรอยขัดอยู่เดี๋ยวเราลง เบอร์ที่มันละเอียดมากขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อให้รอยมันหายนะครับเพื่อที่จะลบรอยเพราะฉะนั้นอีเบอร์แรกเนี่ยเบอร์400เนี่ยก็คือทำความสะอาดหน้าโคมนะครับจากโคมแบบนี้ เนี่ยจากโคมเป็นแบบเนี้ยเหลืองๆอย่างเงี้ยเห็นไหมเหลืองๆเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยตอนแรกเป็นเม็ดๆอย่างนี้หมดเลย กลายเป็นแบบนี้แล้วตอนนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะขัดต่อนะเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องดูกันต่อนะครับว่าเราจะใช้เวลาขัดกันไป อีกนานเท่าไหร่นะสำหรับข้างนี้นะผมจะทำทีละข้างเดี๋ยวขอผมทำข้างนี้ให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวข้างนู้นเราค่อยทำต่อ ผมขัดจนถึงเบอร์ 2,500 แล้วนะครับจริงๆเขาบอกให้ถึง 5,000 เดี๋ยวผมไม่ต้องเดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาขัดหยาบลงนะครับแล้วจะใช้เครื่องปั่นนะ ซื้อมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยเนี่ย ยึบ นี่ครับน้ำยาลง เดี๋ยวค่อยดูนะว่าโคมมันขุ่นๆแบบเนี้ยเดี๋ยวค่อยดูนะมันจะขาวขึ้นมาเลย แต่มันจะยังไม่เงานะครับเราจะต้องลงขัดเงาแล้วก็ มี น้ำยาเช็ดโคมอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราขัดเนี่ยที่เรายืนขัดกันทัก ครึ่งวันเนี่ย เราขัดให้เคลือบผิวมันออกนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเคลือบผิวเข้าไปใหม่นะ กระเด็นชิบหายไปวอดหมดจริงๆเดี๋ยวค่อยดูนะ เอานะ ไอ้ตรงเนี้ยเข้ายากเครื่องมันใหญ่ เนี่ยเข้ายาก ต้องค่อยๆระวังระวัง เพราะมันจะโดนเนื้อตรงนี้ด้วยนะ ไม่ต้องลงน้ำยาแล้วมั้ง แค่นี้ก็กิฟแล้วเนี่ย ฮะ ไม่เดี๋ยวมันต้องเราต้องลงขัดเงาก่อน เราลงขัดยาเสร็จเราต้องลงขัดเงาแล้วเราค่อยทาน้ำยาแต่พูดถึงเนี่ยแค่เจอขัดยาไปก็กิ๊กแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอผมดูตอนมันแห้งก่อนนะเดี๋ยวผมดูว่ามันต้องลงอีกรอบไหม ถ้าไม่ลงเดี๋ยวผมจะลงขัดเงาได้เลยเนี่ย เดี๋ยวขอให้มันแห้งๆก่อน อ่ะเรามาดูสภาพโคมกันเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆเนี่ยครับเห็นไหม อันนี้เราลงแค่ขัดหยาบรอบหนึ่งนะ มีอยู่หน่อยๆแต่อย่างที่ผมบอกตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยมันยังมีเส้นๆอยู่ถ้ามองด้วยตาเห็นนะมองในกล้องอาจจะยังไม่เห็นเดี๋ยวผมจะลงขัดหยาบอีกรอบหนึ่งตอนแรกผมว่าจะรอบเดียวนะแต่อย่างที่บอกอ่ะตรงหัวผมไม่อยากลงเยอะเพราะมันเดี๋ยวมันจะมากินเนื้อตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้อง เอาเทปมาปิดให้มันดีกว่านี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันกินเนื้อรถ ไอ้เครื่องปั่นไอ้ลูกปั่นมันจะมากินเนื้อเอาเนี่ยแค่นี้ก็ใสละ ใสกว่าเดิมแล้วเนี่ย แถวเนี้ยเป็นแบบเนี้ย มันเป็นจากข้างในนะครับเป็นคราบนี้เป็นจากข้างใน อ่ะดูข้างนี้ข้างนี้เบอร์ 1,200นะ ขอน้ำล้างที ข้างนี้เบอร์ 1,200 เห็นไหมมันจะยังขุ่นๆอยู่เห็นไหมครับมันจะไม่ใสกิ้ง เดี๋ยวพอขัดได้เสร็จแล้วเดี๋ยวพอเข้าเครื่องปั่นก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะปั่น ขัดหยาบอีกหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวเราจะลงขัดเงานะครับเดี๋ยวผมปั่นขัดหยาบก่อนเดี๋ยวผมมาให้ดูอีกรอบนะ อันนี้ผมลงขัดหยาบ2รอบนะครับ ใช้เครื่องปั่น2รอบนะใส่กิ้ง นะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำยา ขัดเงาลงนะครับเดี๋ยวดูนะพอเราลงขัดหยาบเสร็จทำความสะอาดก่อนนะครับเพราะว่าต้องเอาน้ำยาเอายาของขัดหยาบออกก่อนใช้เนี่ยใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดออกก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก่อนลงขัดเงานะครับเช็ด ขัดหยาบเนี่ยผมลงเปียกๆนะครับเพราะว่ามันต้องใช้มันต้องแบบว่าเปียกๆหน่อย นะแฉะๆแล้วก็ปั่นส่วนขัดเงาเนี่ย ต้องไม่เปียกนะครับต้องแห้งๆนะครับ น้ำยาขัดเงาแล้วแต่เลยครับ ผมใช้อันนี้ น่าจะรู้กันนะว่ายี่ห้ออะไรของอะไรนะครับ ผมก็ขายนะอันนี้มีนะ ถ้าอยากจะได้ทักถามผมได้นะผมมีขาย อันนี้เงาจริง อ่ะผมลงน้ำยาไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวรอมันแห้งแป๊บหนึ่งนะ นี่ เรามีเครื่องปั่นเงาเราใช้อันนี้ หัวเป็นฟองน้ำนะครับเห็นไหมนี่ เวลาขัดหยาบเราใช้ขนแกะนะครับแต่จริงๆอ่ะไอ้ลูกใหญ่มันก็มีแต่ว่ามันขัดไฟยาก กดช้าๆนะครับไม่ใช่แบบ งี้ไม่ได้นะชิบหายเลยนะพูดคำเดียวนะพูดได้คำเดียวนะไม่นะครับต้องกดช้าๆให้มันค่อยๆหมุน แล้วเดี๋ยวดูนะครับคอยดูสังเกตไปเรื่อยๆนะว่ามันเงาขึ้นไหม หน้ามันกระจุยมาเลย เนี่ยหน้ามันฉีกนะมันแห้ง พอมันแห้งมันนานมันก็จะอย่างเงี้ย มันเลยเปลือง <laughs> เปลืองลูกปั่น เดี๋ยวเราลงอีกรอบหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ขอ2รอบ ผมจะลงน้ำยานะครับ ฮึบ แหม่ลงยากซะด้วย ผมใส่น้ำยา A ไปแล้วนะครับโอเคนะโคมันปกตินะ เราก็จะเอาน้ำยา B ตามเข้าไปนะครับ หัวใจหลักเลยคือตอนที่ขัดเนี่ยแหละ ถ้าขัดไม่ดีนะเรียบร้อยจริงๆ มา ข้างนี้ข้างนะครับมาเดี๋ยวเราจะลงน้ำยาตัว A กัน อันนี้เป็นน้ำยาเหมือน ล้างพื้นผิวมันนะครับ คิดว่านะอันนี้ผมเดาเอา เดี๋ยวรอมันแห้งแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอ แป๊บหนึ่ง โอเค หลังจากที่เราลงน้ำยาเสร็จนะครับ อย่าไปโดนมันนะเมื่อกี้ผมพลาดไปโดนมาทีแล้วผมต้องขัดใหม่นับหนึ่งใหม่เลยนะคือต้องมาขัดหยาบขัดอะไรใหม่นะครับทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่งให้น้ำยาเขาเซ็ตตัวนะครับแล้ว ส่งงานลูกค้าได้ นะ ถ้าจำได้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปโคมจากตอนแรกให้ดูนะจากสภาพนั้นนะครับเป็นสภาพนี้นะ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่ติดตั้งสิขัดไฟเรียบร้อยแล้ว Honda CR-V Gen4 คันนี้นะครับตั้งแต่เช้านะคือตอนที่เรา ขัดเสร็จแล้วนะครับแล้วลงน้ำยาเราต้องทิ้งรถไว้ประมาณชั่วโมงนึงเพราะว่าวันนี้ผมพลาดเอานิ้วไปถูมันขัดใหม่เลยนะ เสียเลยเราก็ขัดใหม่ทำใหม่เนี่ยเห็นไหมจากสภาพครั้งแรกนะครับกับตอนนี้นะคนละเรื่องเห็นไหมขาวสวยเลยรอบแรกมานี่เหลืองเลยนี่ขาวสวยเลยอวบอึมเลย โอเคครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing Channel ด้วยนะครับทุกช่องทางนะเห็นช่องทางไหนฝากกดติดตามนะครับ กดไว้ครับสักวันหนึ่งมันจะมีประโยชน์กับคุณแน่นอนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
มีอะไรให้ดูครับเห็นโคมไฟไหม เห็นไหมแล้วดูข้างนี้ ถามเจ้าของรถเลยโดนอะไรมา
รอยอพี่
นี่โดนกยเนี่ย ไอยากันยุงอ่ะเนี่ยดูไว้นี่เห็นเลยนี่
อันนี้ผลงานกยสองซองครับ
เนี่ยกยสองซอง นะไอ้ข้างนี้ยังไม่ได้ขัดนะไม่ใช่ว่าข้างนู้นชนแล้วเละมานะ อย่างที่ผมบอกอ่ะครีมขัดไฟเขามีขายครับกยมันเอาไว้ทากันยุงครับไม่ได้ไว้ขัดไฟนะ เนี่ยเป็นไงอ่ะสอนผิดวิธีแล้วเป็นไงอ่ะเนี่ยดู นะ อย่านะอย่าทะลึ่งไปเล่นนะขัดเป็นไงเนี่ยอย่างที่บอกเห็นอยู่ ผมเจอมาหลายคันแล้วผมเจอครั้งหน้าร้านเคยมีคันหนึ่ง Fortuner สีข้างรถเละเทะหมดเลย นะไอยากันยุงเนี่ยผมบอกแล้วยากันยุงมันเอาไว้ทากันยุงมันไม่ได้ไว้ขัดไฟหน้า อยากขัดไฟหน้ามีครับนี่น้ำยาขัดไฟหน้าเนาะ